นบีละหมาดย่อหรือละนบีละหมาดย่อหรือนบีละหมาดเต็ม ย่อ แต่เวลา จะสอนชาวบ้าน ให้ละหมาดย่อแต่คนส่วนใหญ่เขาไม่ยอมที่จะย่อก็ต้อง
เต็ม
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเต็ม ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเต็ม ยอมที่จะรู้ไหมล่ะรู้อยู่แก่ใจไหมว่าซุนนะห์ของนบีคือย่อรวม
แล้วเขาก็บอกอาจารย์ว่าถ้าท่านอุสมานก็ละหมาดเต็ม
อ่ะแล้วไปหยิบเอาหลักฐานไปอ้างหลักฐาน
อุสมานละหมาดเต็มนะ
ว่าท่านอุสมานละหมาดเต็มที่
มีนา
มีนา แต่พูดนะพูดให้หมดด้วย ผมฟังอาจารย์อามัดครั้งหนึ่ง
เนี่ยผมก็อาจารย์
พูดนะพูดอ่ะพูดนะพูดให้หมดด้วยเพราะอะไรอ่ะเพราะหลังจากท่านอุสมานจากไปใครขึ้นดำรงตำแหน่งคอลิฟะห์คนต่อไป
ท่านอาลี
ท่านอาลีอาลีละหมาดเต็มป่ะหรือว่าละหมาดย่อ
ย่อ
ย่อ นี่คือคำตอบ ดังนั้นเวลาที่มันมีมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาอุดปากเราไม่ให้พูดในสิ่งที่มันเป็นสัจธรรม หน้าที่เราคือพูดในสิ่งที่มันเป็นสัจธรรม แม้ว่า คนทั้งโลกเขาจะไม่เอาก็ตาม แม้ว่าคนทั้งโลกเขาไม่เอาก็ตาม ดังนั้นเนี่ยผมสรุปนิดหนึ่งว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสอนเราว่าเมื่อเราเห็นความชั่วความเลว เห็นความไม่ดีต่างๆนานา ไม่ใช่ให้เราเงียบต่อความผิดนบีสอนให้เรานั้น เปลี่ยนแปลงแก้ไข แต่มันมีบางคนไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการแก้ไข แต่ลุกขึ้นมาปกป้องคนทำผิด อ้าวอย่างกรณีหนึ่ง พี่น้องเห็นไหมมันมีคลิปหลุดออกมา คลิปเอ่อ ฮิญาบปิวอะ อ่ะมีคนส่งคลิปมาให้ผมดูในมหกรรมคอนเสิร์ตที่หนึ่ง อ่ะ ก็ ถามว่าพี่น้องรู้ป่ะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันจัดได้หรือไม่ได้ ฮะมันเป็นสิ่งที่ฮาลาลตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมถามอย่างนี้นะมันเป็นสิ่งที่ฮาลาลตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่แน่นอนว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในยุคสุดท้ายในก่อนกิยามัตเนี่ย มันจะมีคนที่ทำให้เครื่องดนตรีเป็นสิ่งที่ ฮาลาล แต่ผมตำหนิคนอยู่คนหนึ่ง ตำหนิบุคคลประเภทหนึ่งที่แทนที่จะออกมาพูดในเรื่องของคอนเสิร์ตว่ามันฮารอมแต่กลับออกมาป้อง ตัวบุคคลถามว่าป้องตัวบุคคลแล้วสุดท้ายชนกับอะไร
หลักการ
ชนกับหลักการฝากไว้เท่านี้ครับเรียนเชิญครับอาจารย์
พูดเรื่องนี้ <coughs> บอกตรงๆว่าข้อมูลบารณา
นั่นแหละ ผมฟังอาจารย์
นิดหนึ่งนิดหนึ่งอ้าว
ครับ
ที่